ครับหอยยามหำตรงครับมาเบิ่งควายงามครับนี่เบิ่งควายงามไอ้เพิ่น ลูกผู้ใดไอ้ ลูกเก่าเจริญเอกสารครบป่ะครับ เอกสารครบสูง ร้อยเท่าไหร่ความสูง127 127เซนโอ้ตัวยาวขาวดีเลยพี่น้อง นี่ครับ ควรดีควรดี ควรดีหางดีเบิ่งหางเพิ่น เบิ่งเล็บเพิ่น
ตาไล่แล้วหายายนี่เด้อ ไปเนี่ย โอ้ยเอา
เบิ่งหน้าตาเพิ่น
เฮียนมาขาย
จักเดือนไร
12 เดือน
12เดือน12เดือน
สวยกว่านี้
โอ้มะพร้าวเพิ่นเรื่องอ่องเพิ่นครับ เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้13
เปิดไว้130,000เด้อครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะเบอร์โทรนี่ไอ้
082 ครับ
082
105
105
1028
1028ไอ้ยังครับ
ตูนครับ
เสี่ยตูนเนาะครับเนาะเนี่ย โอ้หน้าตาดีครับมันควรเพิ่น ควรดีควรดีครับ
ไปเบิ่งน้ำมันอะไรกัน
เอาโอเคครับขอบคุณครับผมครับ
เมียมันนั่น